เกิดวันพฤหัสฟังนะคะโอ้โห,โหคุณหาเหตุแห่งบุญหนึ่งเรื่องเหมือนทุกๆวันนะคะหาเหตุแห่งบุญให้เจอหนึ่งเรื่องในทุกๆวันพฤหัสทุกพัตวันพฤหัสต้องทาดีได้มากกว่าวันอืน่นนะเหมือนที่ครูพูดไปทั้งหมดนะคะแล้วถ้าคุณทําแล้วคุณจะได้อะไรฟังนะคะคนวันพฤหัสเตรียมตัวเลยค่ะคุณจะได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตมาขคือมาฟังนะคะโชคลาภก้อนเนี้ค่ะเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดกาลแน่นอนไม่นานถ้าคุณทําอย่างที่ครูบอกค่ะ หาเหตุแห่งบุญให้เจอทุกวันพฤหัสโชคลาบก้อนโตก้อนใหญ่เมื่อคือมารอคุณอยู่ข้างหน้าไม่นานคุณจะได้เจอคุณไม่รู้ว่ามันเป็นโชคลาบเกี่ยวกับอะไรรู้แค่ว่ามันจะเป็นเงินเป็นทองเป็นอะไรที่จะทําให้คุณะค่ะเปลี่ยนชีวิตมันอาจจะเป็นเงินที่ทาให้คุณต่อยอดธุรกิจแล้วเปลี่ยนชีวิตไปเลยมันอาจจะเป็นการที่คุณอนะซื้อซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้หรือซื้อสลากทิ้งไว้หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วคุณจะได้ลาบโคตรก้อนโตอะค่ะก้อนโตในที่นี้น่าจะหกหลักขึ้นไปหกหลักขึ้นปเเเเเลลีีีีี่่่่่ยยยยนนนนชชชววววิิตตตตตด้้คคคคะะะพพพรราาาโกออออมมืัั เตรียมตัวรับมันจะมีลาบก้อนโตรอคุณอยู่ข้างหน้าไม่นานค่ะไม่นานเลยค่ะไม่นานพฤหัสมันจะมีลาบก้อนโตรอคุณอยู่ไม่รู้จากทางไหนครูก็ไม่รู้ครูไม่ใช่แบบว่ามีตาทิพย์แต่ครูจะบอกว่าให้คุณรอเลยนะเพราะลาบก้อนนี้มันจะมาต่อยอดให้คุณนะคะรวยแบบอินฟินิตี้เปลี่ยนชีวิตไว่ลาบก้อนเดียวฟังนะคะคนเกิดวันพัหรัสรอลาบก้อนนี้นะคะกําลังมามันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยแล้วมันจะนําพาธุรกิจมาให้คุณฟังนะคะนําพาโชคลาบนําพาธุรกิจมาให้คุณคนเกิดวันพฤหัสร ให้คุณทำแบบที่ครูบอกหาเหตุแห่งบุญให้เจอหนึ่งเรื่องทำทุกวันพฤหัสรับรู้ทุกครั้งที่ทำว่าเนี่ยฉันทำบุญวันพฤหัสเพิ่มมากกว่าวันอื่นนะคะลาบก้อนโตก้อนเนี้ยรอคุณอยู่ค่ะมาแน่นอนยังไงก็มาทุกคนที่เกิดวันพฤหัสเตรียมรอเลยค่ะมาแน่นอนค่ะทุกคนสังตาชนิตาทุกคนทุกคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะจะมีลาบก้อนโตรออยู่แล้วได้ทุกคนด้วยได้ทุกคนลาบก้อนเนี้ยค่ะมาเพื่อให้คุณต่อยอดธุรกิจเท่านั้นลาบก้อนนี้มาเพื่อต่อโชคลาภให้คุณเท่านั้นมันจะมา รู้สึกว่าจะหกหลักขึ้นไปนะคะแล้วลาบก้อนนี้ล่ะค่ะที่จะนำพาความร่ำรวยมาให้คุณพลิกชีวิตไปเลยนะคะแอนบอกแม่หมอ,อืมแอนจ๋าองค์จะลงแล้วนะคะองค์จะลงแล้วนะคะสีนะคะแล้วเสร็จแล้วนะคะธุรกิจที่มันจะมากับลาบก้อนโตนี้ฟังให้ดีนะคะมันจะได้ดั่งใจหมายทุกเรื่องเลยมันจะได้ดั่งใจปองทุกเรื่องเลยให้คุณเชื่อให้มากพอก้าวผ่านสิ่งที่คุณยืนอยู่ให้ได้วันนี้มันจะได้ได้มายังไงว่าหวยก็ไม่ซื้อสลากก็ไม่มี ขายของก็ใหม่ดีโอเงินก็ใหม่มากแล้วครูบอกว่าเงินก้อนโตจะมาจะมาจากทางไหนไม่ต้องถามหาครูบอกแล้วไงขนาดครูยังไม่รู้เลยแล้วคุณจะถามหาทำไมว่ามันมาจากทางไหนอยากไปรับรู้อยาไปถามหามันว่ามันจะมาจากทางไหนปล่อยตามสบายเลยค่ะปล่อยตามสบายเลยค่ะคุณวันพฤรหัสบดีดีดีนะคะเงินก้อนโตรอคุณอยู่ทุกคนเลยแล้วเงินก้อนนี้จะเป็นเงินแห่งธุรกิจนะฟังนะเป็นเงินลาบลอยเป็นเงินธุรกิจนะคะถ้าคุณได้เงินก้อนนี้มาคุณต้องทําธุรกิจเท่านั้นค่ะคุณจะไปเอาซื้อแบรนด์เนมซื้อรถไม่ได้ไม่ได้ เงินก้อนนี้จะเป็นเงินก่อธุรกิจแล้วหลังจากนั้นคุณจะรวยมหาศาลแล้วคุณค่อยไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อแบรนด์เนมโอเคนะคะเพราะเงินก้อนนี้มากับธุรกิจนั่นหนมายความว่ามันจะมาต่อยอดธุรกิจให้คุณบางคนพอได้ปุ๊บอาเลยไปซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมซื้อของแบรนด์เนมไม่ได้เพราะเงินก้อนนี้มาเพื่อต่อยอดธุรกิจเท่านั้นนะคะอ่าคนวันพฤหัสสีของคนวันพฤหัสนะคะที่คุณใช้สีนี้มีสีนี้วะเ,เขาตะตันแดงนะเขาเลือกหมดฟร, <c oughs> ราะ <c oughs> นะต้องแบบพลังเยอะใช่ไหมอ๋อเขามาส่งของคุ่เรื่อยๆนะคะคุณไปจะเก็บตัวตั้ง่อยกัน <laughs> ะ,นะคะคนที่เกิดวันพฤหัสนะ,ะสีที่จะทําให้คุณรวยทางลัดหรือได้ลาบก้อนโตแบบเร็วไวคือฉับไวไม่ต้องรอนานนั่นคือสีชมพูสีหวานเลยคนวันพฤหัสบดีดีดสีที่คุณจะรับซักใหญ่ก้อนโตเร็วๆนี้คุณไปหาสีชมพูมาช่วยดึงโบสีชมพู กิบสีชมพูปากสีชมพูเสื้อสีชมพูอะไรอะไรที่เป็นสีชมพูตะกร้าผ้าสีชมพูโซฟาสีชมพูเก้าอี้สีชมพูกินไอศครีมสีชมพูไปซื้อขนมไปซื้อของที่เป็นสีชมพูหมอนสีชมพูสิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะมาทําให้คุณดึงซับได้ไวที่สุดมันจะมาทาให้คุณดึงลาบก้อนนั้นได้ไวที่สุดแทนที่คุณจะลองเดี๋ยวลาบก็มาเดี๋ยวก็นั่งไปนั่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวลาบก็ลอยมามันมันอาจจะเร็วเร็วนี้ของครูเพราะครูทําบุญเยอะ แต่คุณไม่ทําบุญเลยมันก็อาจจะอีก3ปี5ปีแต่ถ้าคุณรู้แบบนี้คุณใช้สีชมพูมาช่วยดีกว่าค่ะ